หลายๆคนคงจะได้ยินข่าวเรื่องโรคไอกรนระบาดนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคไอกรนกันค่ะ โรคไอกรนเนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะที่ติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ เมื่อเป็นแบคทีเรียเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนไวรัสที่จะหายได้เองนะคะ ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อ จริงๆแล้วโรคนี้มีมานานแล้วค่ะ ในประเทศไทยเราเนี่ยมีการบังคับให้ทุกคนจำเป็นต้องฉีดวัคซีนนี้นะคะ ซึ่งตาม schedule การฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะอยู่ในวัคซีนเข็มรวมค่ะ เป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอ แล้วก็เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะฮิปค่ะ
โดยที่วัคซีนจะฉีดตอนอายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน ขวบครึ่ง สี่ถึงหก ขวบ แล้วก็กระตุ้นเข็มสุดท้ายที่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากวัคซีนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะมีการตกลง ซึ่งอาจจะทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ค่ะ โดยทั่วๆไปเนี่ยโรคนี้จะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ในช่วงแรกที่เริ่มมีอาการเนี่ยจะแยกไม่ออกเลย จะแสดงอาการเหมือนเป็นหวัดธรรมดาเลย ก็คืออาจจะมีไข้ต่ำๆ มีน้ำมูกไหล มีไอเล็กน้อย แต่เมื่อผ่านไปเข้าสู่อาทิตย์ที่สองเนี่ยเชื้อก็จะมีการแพร่กระจายลงไปที่ปอดหรือลงไปที่หลอดลม ซึ่งทำให้มีอาการไอมาก ไอสุดๆ ไอจนอาจจะหยุดหายใจไปเลย หรือว่ามีเสมหะที่เหนียวข้นมาก แล้วก็อุดตันหลอดลมทำให้หายใจไม่ออกได้ นอกจากนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะไอหรือผู้ใหญ่ก็ตามไอจนเส้นเลือดที่ตาขาวแตกทำให้ตาแดงจากการที่เขาไอเยอะมาก ซึ่งอาการนี้จะอันตรายนะคะในเด็กทารกค่ะ โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า หก เดือน เพราะว่าทางเดินหายใจเขาเล็กมากเลย เขามีโอกาสที่จะเสมหะอุดตันได้ แล้วก็ปอดบวมเสียชีวิตได้ง่าย แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คือจะเป็นผู้สูงอายุที่อายุมากๆ คนติดเตียง หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัว ถ้าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันปกติ เป็นเด็กโตชั้นประถมชั้นมัธยม ได้รับวัคซีนมาปกติ ก็คิดว่าน่าจะพอที่จะสบายใจได้นะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ที่กังวลจะทำได้นะคะ ก็คือกลับไปสอนลูกเหมือนเดิมค่ะ ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่อยากให้กลับไปทำค่ะ ก็คือรีวิววัคซีนลูกค่ะ ว่าลูกได้วัคซีนตามเกณฑ์ครบหรือเปล่า
แล้วก็จะมีวัคซีนที่ต้องกระตุ้นบาดทะยักนะคะ ตอนที่อายุ สี่ถึงหก ขวบ แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบค่ะ
ถ้าน้องยังไม่ได้เราอาจจะเลือกเป็นชนิดที่มีราคาสูงหน่อย ก็คือเป็นตัวที่เป็นบาดทะยักผสมกับตัวคอตีบแล้วก็ไอกรนด้วยค่ะเบื้องต้นหากใครมีอาการที่น่าสงสัยก็คือไอเยอะไอมากเลยแล้วก็ไอนานเนื่องจากโรคนี้บางทีเราเรียกว่าโรคไอร้อยวันเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไออยู่เป็นเดือนๆไม่หายสักทีเนาะก็สามารถที่จะมาปรึกษาคุณหมอได้ก็จะมีการตรวจสวอปแต่ว่าต้องเป็นการสวอปแบบพิเศษเรียกว่าเป็นการสวอปแบบ พี ซี อาร์ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากค่ะ ถ้าอาการไม่น่าสงสัยเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้ไปสวอปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ติดตามเรื่องเด็กๆเรื่องภูมิแพ้และการเลี้ยงลูกเชิงบวกได้ที่ช่องหมอแอนนี่แม่ลูกสามนะคะ